ครับทางคณะพี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรกันนะครับ
วิ่ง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  มือมุก สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเดินไป อ่าอ่าอ้าว อ้าว ฮัลโหล
โอ้ยบรรยากาศ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
เช้านี้
แน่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 
บรรยากาศเช้านี้พี่น้องโอ้โห อุณหภูมิร้อนแล้วก็ฝนตกกลับมาหนาวเย็นอีกแล้วอุณหภูมิวันนี้กับเมื่อวานเท่ากันนะวันนี้ยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะฮะ ยี่สิบเอ็ดองศาถือว่าหนาวปกติเปิดแอร์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็หนาวแล้วนะฮะอันนี้ก็มาที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดยามเช้า ก็ถือว่า เย็นเยือกอยู่นะฮะ พาพี่น้องดูบรรยากาศ อันแสนสดชื่นเช้านี้นะฮะ น้ำแห้งหรือยังคลอง ฝนตกมาวันเดียวก็ทำให้มีน้ำไหลมาสะสมอยู่ เป็นน้ำฝนที่ไหลมาตามคลองนะฮะไม่ใช่ ชลประทานเปิดน้ำมานะครับส่วนท้องนาก็ได้มีน้ำ อิ่มดินอยู่พอสมควรบางคนบางท่านก็ ไถแปรเสร็จเรียบร้อยบางท่านก็ยังไม่ไถเพราะว่า ถ้าไถก็สงสารอะไรพี่น้องสงสารวัวควาย ถ้าไถนาไถแปรแล้ววัวควายก็ไม่มีหญ้าไม่มีฟางกินนะครับ ลำพังหญ้าก็ อ่า อ่าเรียกว่า ขึ้นแบบแห้งๆขึ้นแห้งๆวัวก็ไปแทะไปเล็มควายก็ไปแทะเล็มทุกวัน อ่าแทะเล็มทุกวันมันก็งอกทุกวัน แต่พอได้ฝนมามันก็เริ่มเขียวขึ้นมาพี่น้องนะฮะ ธรรมชาติของโลกเรานี้ถ้าไม่มีน้ำมีลมถ้าไม่มีน้ำ มันก็อาศัยกัน ดินน้ำลมไฟ อาศัยกันและกันสำหรับคลิป ใส่บาตรเช้านี้พี่น้องอย่าลืมนะครับได้มาดูได้มาชมร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับสะสมเสบียงบุญวันละเล็กวันละน้อยด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปเช้านี้พี่น้องอุ้ยพาไปดู มะม่วง <laughs> สนิทนักมองหน้า <laughs> เอามาดูมะม่วงเขียวใหญ่เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง เขียวใหญ่ลูก อ่ามันถ้ามันไม่ร่วงพี่น้องนะฮะร่วงโดยธรรมชาติส่วนหนึ่ง ร่วงโดยฝีมือของอ่าน้องๆหนูๆพอเขาเห็นใหญ่เขาก็เริ่มเด็ดนะมะม่วงมันนะครับ อ่ามะม่วงมันเขียวใหญ่ นะ ลูกใหญ่สุดก็ประมาณกิโลครึ่งนะอันนี้ก็ ประมาณ เจ็ด เจ็ดแปดขีดได้แล้วพี่น้องเนี่ย โอ้ยน่าหม่ำ <laughs> น่ากินน่ากินนะฮะพี่น้องนะ มีการซุกแอบอยู่ ติดจนกิ่งมันโน้มลงมานะฮะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่หลบ <laughs> ถ้าไม่หลบก็เด็กๆเก็บไปกินหมด ลูกนี้ก็ใหญ่ <laughs> นักเรียนบอกกินเป็นไรกินไม่เป็นไรกินกินมันเสียดายรอให้มันโต ถ้าถ้ามันโต
นู่น น้อง
ถ้ามันโตแล้วก็ได้กินเอออย่างว่า มันมันก็ยังได้
นี่แหละอร่อยพอดี
<laughs> ตอนนี้มันกำลังอร่อย แต่ว่าถ้าเทียบกับ ได้ให้มันโตเต็มที่พี่น้องโอ้ ลูกกิโลครึ่งกิโลสองสามขีดเนี่ยเฉลี่ยอ่าส่วนอันนี้มะมะม่วง มะม่วงคล้ายงวงช้าง มะม่วงพิมเสนหรือเปล่านะครับพี่น้องผมก็เรียกไม่ถูกนะ
นู่น
อันนี้ก็ติดติดเยอะ ขนาดร่วง ขนาดร่วง ขนาดร่วงเยอะแล้วนะ ก็ยังดกอยู่แล้วก็เป็นมะม่วงที่มีขั้วทน ขั้วทนทานนะฮะ <laughs> ติดดกดีจังเลยนะยิ่งตัดก็ยิ่งติด ยิ่งตัดก็ยิ่งออกลูกออก <laughs> เยอะเลยนะต้นมีต้นนี้ต้นเดียวที่ดกที่ดกมาก เป็นเป็น น่าจะประมาณเกือบเกือบสองร้อยลูกได้นะ <laughs> ก็ เป็นมรดก <laughs> ตอนแรกเกือบตัดทิ้งแล้วนะฮะเพราะว่ามันเหมือนเหมือนเขาจะขวางบ้าน แต่พอทำไปทำมาอุ้ยมันออกออกดีแท้ <laughs> เขียวใหญ่ข้างหลังก็ซ่อนแอบอยู่ <laughs> ซ่อนแอบ ที่มันร่วงหล่นลมมันแรงฟาดกับสายไฟส่วนหนึ่งข้างบนเนี่ยร่วงเกือบหมด ส่วนที่อยู่ใกล้สายไฟร่วง อันนี้ก็มะม่วง เขียวเสวย <laughs> พี่น้อง ปลูกเขียวเสวยแต่ทำไมได้เหมือนมะม่วงแอปเปิลเฉยเลย อ่าเขียวเสวยได้เหมือนแอปเปิล ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้มันกลายพันธุ์ยังไงนะฮะ อืมอันนี้เขาเพิ่งออก ดาวเรือง ดาวเรืองริมรั้ว <laughs> ดาวเรืองริมรั้วกับฝรั่ง ฝรั่งไร้เม็ดนะฮะ ฝรั่งไร้เม็ดปลูกสี่ต้นอ่ารอดสามต้นอีกต้นหนึ่งไม่รู้โดนอะไรตายพี่น้องอ่ะเสียดาย ปลูกสี่ต้น อ่ะอันนี้ก็มะเขือเริ่ม เริ่มออกลูกแล้วอุ้ยมะมะเขือใหญ่แล้วนะ ถ้าไม่มาถ่ายกล้องแพนนี่ก็ไม่เห็นว่ามะเขือเราเนี่ยลูกใหญ่แล้ว ลูกใหญ่ที่สามารถจะ เก็บไปกินได้พี่น้องลูกเบ้อเร่อเลย ลูกลูกใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับ เริ่มออกเยอะแล้ว อันนี้ก็ ยามเช้านี้นะครับเต่าทอง ชาแนล สวนริมรั้วของเราริมรั้ว ริมรั้วริมบ้าน อ่าเนี่ยมะม่วงเนี่ย ทำไม่ร่วงเนี่ยร่วงอันเนี้ยต้นเนี้ยร่วง ร่วงไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ร่วงกิ่งก็คงจะหัก อ่าเขาก็คงจะสลัดเนี่ยเสียดายเนี่ยกิ่งที่มันร่วงอ่าเหลือแต่ขั้วอยู่ไม่งั้นอุ้ยปีที่แล้ว โน้มลงถึงหลังคาสังกะสีนะฮะ ยามเช้านี้พี่น้องอย่าลืมนะครับได้ดูได้ชม กดติดตามกดไลค์โมทนาสาธุบุญใส่บาตร เที่ยวชวน สวนพาเพลิน เต่าทอง ชาแนล คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ